EP9 Time Frame และบุคลิก เลือกจังหวะที่ใช่ ให้แผนนำ ไม่ให้อารมณ์ลาก เช้านั้นผมตื่นมาหลังคืนที่เจอกับ After-SL อากาศใสกว่าที่คิด ถนนหน้าบ้านสะท้อนแดดพอ ๆ กับใจที่นิ่งขึ้น เปิดเพลงผ่านคอมพิวเตอร์ ลำโพงปล่อยเพลงสากลยุค 90 ถึง 2000 เบา ๆ เสียงกีตาร์โปร่งคลอเปียโนให้ใจเดินช้าลงครึ่งจังหวะ ผมชงกาแฟ นั่งหน้าโต๊ะ เปิดแผนหนึ่งหน้าในสมุดเส้นเล่มเดิม แล้วค่อย ๆ ซูมกราฟจาก D1 ถึง H4 ถึง H1 เหมือนเลื่อนกล้องจากขอบฟ้าลงสู่ถนน มือถือสั่น ไลน์เด้งจากเพื่อนเทรดเดอร์ เพื่อน เมื่อคืนนายแพ้ตามกติกาดีแล้ว วันนี้ลองจัดไทม์เฟรมให้เข้ากับบุคลิกหน่อย จะได้ไม่ต้องวิ่งไล่สัญญาณที่ไม่ใช่ของเรา ผมหัวเราะพิมพ์กลับไปว่า “ผมน่ะสายช้า ชัวร์ ชอบภาพใหญ่ก่อนกด” เพื่อน: “งั้นวันนี้แกนวิเคราะห์ใช้ H4 ทับ D1 จุดเข้าใช้ H1 ก็เพียงพอ SL จะได้ไม่สั้นจนโดนไส้สะบัด และจำนวนไม้ต่อสัปดาห์จะพอดีกับความนิ่งของนาย” ท่อนคอรัสเพลงยุค 2000 ขึ้นพอดี ผมเลื่อน H4 เห็นโซนที่ขีดไว้ตั้งแต่คืนก่อน ไลน์เด้งมาอีกบรรทัดพร้อมสติกเกอร์ยิ้มมุมปาก เพื่อน: “ถ้าชอบแอคชั่นเร็ว ลง M15 หรือ M5 ก็ได้นะ แต่ต้องลด R และยอมรับว่าสัญญาณถี่ไม่ผิด แค่ให้ตรงกับตัวตนก็พอ” ผมหยิบสมุดเส้นเล่มเก่ามาจดตัวโตๆว่า เฟรมที่ใช่เท่ากับใจยังอยู่ SL พอไหว จำนวนไม้พอดี ก่อนปิดจอแชท เพื่อนทิ้งท้ายไว้ในไลน์ เพื่อน: “วันนี้เราไม่ได้พิสูจน์ว่าใครเลือกเฟรมถูก เราแค่พิสูจน์ว่าเฟรมไหนใช่สำหรับนาย” ผมยิ้มบางๆ วาดกล่องโปรไฟล์เทรดของตัวเอง ให้บุคลิกนำเฟรม ไม่ใช่ปล่อยเฟรมลากอารมณ์ หลังจากนั้นผมวางแก้วกาแฟลงตรงมุมเดิม เห็นไอน้ำลอยบางๆ เหมือนกราฟที่เริ่มนิ่งหลังพายุเมื่อคืน ไลน์เด้งมาอีกบรรทัด เพื่อน: “อย่าลืมตั้ง alert ที่ขอบบนด้วย เดี๋ยวพลาดช็อตรีเทสสวยๆ ผมพยักหน้ากับจอ เงาไฟส้มบนโต๊ะทอดยาวเหมือนเส้นเทรนด์ที่ค่อยๆ ต่อบทใหม่อย่างใจเย็น เพลงยุค 2000 ท่อนคอรัสคลี่ออกมา เสียงกีตาร์โปร่งคุมจังหวะให้สมองไม่เร่งมือไปก่อนแผน ผมซูม H1 ช้าๆ วงโซนรับต้านเหมือนขีดกรอบสนาม แล้วแปะสติกเกอร์ รอแท่งปิดไว้ในหัว ลมเช้าพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นดินชื้นจางหางเข้ามา ผมแอบยิ้มอยู่คนเดียว วันนี้เราไม่ได้จะเก่งกว่าเมื่อวาน เราจะนิ่งกว่าเดิม ไลน์เพื่อนเด้งพร้อมอีโมจิยกนิ้วโป้ง เพื่อน: “เฟรมใช่แล้ว เหลือแค่วินัยพอดีก็จบ ผมพิมพ์กลับ รับแผนเดียวกัน แล้วกดปิดหน้าต่างแชท ปล่อยให้ห้องเหลือแค่เสียงเพลงเบาๆ กับกราฟที่ค่อยๆ หายใจ นิ้วแตะเมาส์เหมือนนักดนตรีจะขึ้นโน้ตแรก ไม่รีบ ไม่ช้า แค่ตรงกับจังหวะเรา ก่อนกด ผมมองสมุดเส้นเล่มเก่าอีกครั้ง เข้าเพราะเหตุผล ออกเพราะระบบ แล้วค่อยยิ้มบางๆ ให้ตัวเอง และก็ปล่อยให้กราฟดำเนินต่อไปตามแผนของเรา จับคู่ไทม์เฟรมกับบุคลิก 1. โครงลงบนล่าง Top Down ที่ทำซ้ำง่าย ภาพใหญ่ Anchor D1 ทับ H4 โหมดตลาด ขึ้น ลง แกว่ง โซนรับต้าน จุดเข้า Trigger H1 ทับ M15 Pattern ยืนเหนือ หลุด แท่งยืนยัน บริหาร Manage H1 เลื่อน SL Partial Trailing หลักคิด ภาพใหญ่ตอบว่าไปทางไหน จุดเข้าตอบว่ากดตรงไหน 2. โปรไฟล์ 3 แบบ เลือกให้ตรงนิสัยและเวลา A Swing Calm นิ่ง ชอบวางแผนล่วงหน้า Anchor D1 ทับ H4 Trigger H1 จำนวนไม้ 3-8 ไม้ต่อสัปดาห์ ถือวันที่สัปดาห์ SL ปกติ 1 ถึง 1.5 คูณ ATR H1 ทับ H4 ข้อดีไม่ต้องเฝ้าจอ อารมณ์นิ่ง ระวังต้องยอมรอและทนย่อหรือเด้งระหว่างทาง B Intraday Balance กลางๆ มีเวลาเป็นช่วง Anchor H4 ทับ H1 Trigger M15 จำนวนไม้ 1-3 ไม้ต่อวัน ถือชั่วโมงถึงครึ่งวัน SL ปกติ 0.8 ถึง 1.2 คูณ ATR M15 ข้อ B ได้ทั้งความถี่และความนิ่ง ระวังข่าวแรง สเปรดกว้าง ต้องลด R เร็ว C Momentum Fast ชอบแอคชั่นเร็ว เร็วจบไว Anchor H1 ทับ M15 Trigger M5 ทับ M1 จำนวนไม้ 3-10 ไม้ต่อวัน ถือนาทีถึงชั่วโมง SL ปกติ 0.5 ถึง 0.8 คูณ ATR M5 ข้อดี โอกาสถี่ ระวัง Overtrade หรือ FOMO ง่าย กำหนด Max Trades per day ลดเปอร์เซ็นต์ R เหลือ 0.25 ถึง 0.5% 3. กติกาพื้นฐานต่อยอด EP 4 ถึง EP 7 SL มาก่อนล็อต ล็อตเท่ากับเงินเสี่ยงหารระยะ SL R ต่อไม้ 0.5 ถึง 1%โหมดเร็วใช้ 0.25 ถึง 0.5% RR ขั้นต่ำมากกว่าเท่ากับ 1 ต่อ 1.5 ถึง 1 ต่อ 2 Max Daily Loss 2R แตะปุ๊บปิดจอ ข่าวแรง สเปรดกว้าง ลด R ครึ่งหนึ่งแล้วรอแท่งปิด 4. วิธี test Time Frame ที่ใช่ภายใน 12 สัปดาห์ สัปดาห์ 1 เลือก 1 โปรไฟล์ เช่น Swing Calm ทำตามกติกาทั้งสัปดาห์ สัปดาห์ 2 ทดลองอีกโปรไฟล์ เช่น Intraday Balance จบ 2 สัปดาห์ เปรียบเทียบ 5 อย่าง ใจนิ่ง วินัย เปอร์เซ็นต์ไม้ตามแผน Drawdown Net R ตัวเลือกที่ใจนิ่ง วินัยสูง DD ต่ำ มักจะคือคำตอบระยะยาว เช็คลิสต์ เลือก Time Frame ให้เข้ากับเรา 1. วันนี้เวลาสมาธิตรงกับเฟรมที่เลือกไหม 2. ภาพใหญ่ชัด D1 ทับ H4 หรือ H4 ทับ H1 ก่อนหาจุดเข้าแล้วหรือยัง 3. Trigger ตรงตามแผน Pattern ยืนเหนือ หลุด แท่งยืนยัน 4. SL วางตรงตรรกะพังแล้ว คิดล็อตจากระยะ SL 5. RR มากกว่าเท่ากับเกณฑ์ และยังไม่แตะ Max Daily Loss ไม่ผ่านข้อใดข้อหนึ่งคือยังไม่กด กราฟวิ่งเร็วก็จริง แต่ความรีบของเรามักเร็วกว่าบ่อยๆ วันนี้ช้าลงครึ่งจังหวะนะครับ ล็อตเกิดจากระยะ SL ไม่ใช่จากฮึกเหิมหลังจิบกาแฟแก้วที่ 2 แพ้ตามกติกาคือชนะระบบ กระเป๋าอาจเบาแต่ใจไม่พัง สรุป 3 บรรทัด เฟรมที่ใช่คือใจอยู่ SL พอ จำนวนไม้พอดี ให้บุคลิกนำเฟรม ไม่ใช่ปล่อยเฟรมลากอารมณ์ เลือกหนึ่งโปรไฟล์แล้วทำซ้ำเป็นระบบ ผลระยะยาวจะนิ่งเอง หมายเหตุ เนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่นำเทรด ไม่ชี้นำซื้อขาย โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ GraphKangbaan EP9 บทความมีลิขสิทธิ์ บทความโดย กราฟข้างบ้าน